ที่สนามกีฬาศุภชลาศัย นิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดงานฟุตบอลสานสัมพันธ์จุฬาธรรมศาสตร์ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งโดยปกติแล้ว สมาคมศิษย์เก่าจะเป็นเจ้าภาพจัดงาน และจะมีการใช้วิธีการแปลอักษร เปลี่ยนจากรูปแบบเดิมที่เป็นสมุดจดมาเป็นจอ แอล อี ดี เนื่องจากสมุดภาพต่างๆต้องใช้เวลาซ่อมแซม เพราะไม่ได้จัดงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬามานานกว่า สี่ ปีทำให้ชมรมเชียร์และแปลอักษรจุฬาออกตัวก่อนว่าไม่เกี่ยวข้องกับงานนี้ ขณะที่ไฮไลท์สำคัญของงานยังอยู่ที่ขบวนพาเหรด โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปีนี้มาในธีม ทลายกำแพงที่ตีกรอบ ศักยภาพของมนุษย์ พร้อมสะท้อนสังคมที่ชนชั้นนำมีอภิสิทธิชนมากกว่าคนทั่วไป ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยบทกลอนเหน็บรัฐบาลว่า เกือบหนึ่งปีกี่ผลงานท่านว่าเด่น ยังไม่เห็นคืบหน้าน่าสงสัย หนีบกระเป๋าเป็นเซลแมนในแดนไกล ขายผ้าไทยหรือขายหน้าลองคิดดู ปั่นสองล้อการเมืองทะเลหมอก แล้วก็บอกเงินหมื่นรอหน่อยสู พอนายพี่พ้นคุกนึกคำครู ว่ากฎหมายใช่กฎหมู่หรือกฎใคร ทั้งนี้ไฮไลท์สำคัญยังอยู่ที่การล้อการเมืองธรรมศาสตร์ภายใต้ธีม ล้อการเมืองกลับมาแล้ว หลังจากห่างหายไปนานกว่า สี่ ปี เปิดขบวนมาด้วยบทกลอนเสียดสี และมีการล้อเลียนป้ายเวลคัมที่ครอบครัวชินวัตรทำต้อนรับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ตามมาด้วยขบวนพวงหรีดไว้อาลัย ก่อนจะติดแฮชแท็กภาพประเทศไทยในฝันของใคร และมีการปิดขบวนนี้ด้วยหุ่นล้อเลียน ที่มีหน้าตาคล้ายอดีตผู้นำ คิ้วหนา แต่ทรงหน้าเหลี่ยม แต่งกายชุดทหาร และด้านหลังก็เป็นทรงหน้าเหลี่ยม คล้ายอดีตผู้นำอีกคน สวมสูทพร้อมกับบรรยายว่า มือจับเปลี่ยนหัววางตัวหมากเบี้ย ตัวเก่าเสียถึงคราว วางหมากใหม่เป็นต้น จากนั้นยังมีขบวนพิซซ่าหน้า หนึ่งหนึ่งสอง และมีคำบรรยายว่าขบวนนี้ห้ามพูดถึง มหนึ่งหนึ่งสอง สิทธิประกันตัวเท่ากับสิทธิมนุษยชน รัฐซ้อนรัฐ และขบวนสุดท้ายก็เป็นเรื่องของแรงงาน โดยมีป้ายล้อเลียนว่า แรงงานทำ สสทำทรง ประชาชนยืนงง สภาทำไร นายทุนร่วมใจประชาไทยร่วมตน ค่าไฟอย่างแพง ค่าแรงอย่างถูก เป็นต้น ก่อนจะมีการปิดท้ายขบวนล้อการเมืองธรรมศาสตร์ ด้วยว่าวสีส้ม ที่มีรูปนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คาดหน้าติดอยู่ในว่าวด้วย